อ่าฮัลโหลพบกับผม HEADHOTGAMING เหมือนเดิมวันนี้จะมารีวิว ห้องลีกเหมือนเดิม มา โอ้ เทพมิว ไปแล้ว โอ้จีนะอู้ ที่หนึ่งเปล่าวะ เขาเป็นอะไร โห จี้โหดมาก คนนี้ อะไรวะตาแรกมาถึง เขาเป็นอะไร โอ้เขากะจะเอาลายนี่หว่า ตานี้แพ้แน่นอน สิบเอ็ดอีกไหมเนี่ยโอ้ดีนะที่เป็นเก้า โอ้แลนด์มาร์ค โอ้อะไรเนี่ยเดิน วัดดวงปั๊บ บัตรไหลแล้ว แพ้สิบ โอ้ดีนะสิบไม่ไม่ไม่สิบ ในการอะไรเนี่ย โอ้สามไม่ได้ จะออกเจ็ดไหมวะ โอ้ดูแปลงออกเขาออกพอดีมากเลย เดี๋ยวเจ็ดนะโอ้โหอะไรวะ โอ้ สิบ โอ้โห ตาแรกก็เหนื่อยเลย โอ้โหจี้ออกอีกอะ อะไรจะโกงขนาดนี้ ดูดิ เดินอะไรของตัวเราเนี่ย โอ้ แพ้แล้ว เดินทุเรศมากเลย ออกอีกไหมเนี่ยซอง ไม่ออก โอ้ออกอะไรวะ มึงเพิ่งจะมาออกตอนนี้ซองบิน ตอนจะแพ้ออก คราวนี้ไม่ให้เราไปไหนกัน วัดดวง ถ้าซองออกจะสร้างสามหลังเลย ตกใจ โอ้ไม่ออกอีกแล้ว อย่า อย่าเอาแลนด์มาร์ค อย่า อู้ ลาก่อย สิบเอ็ดเถอะ โอ้ ออกไปได้ยังไง พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เออ เอาเข้าไป ออกจังเลยจี้ ตกให้ไหม เนี่ย เชี่ยแม่งโคตร กูแพ้ดีกว่าวะ เจอแบบนี้ ถ้าออกทอยแล้วออกสี่นี่เลิกเล่นเลยนะ เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไปชี้ให้เลย ยอมแพ้แล้ว ออกก็ออกว่าสอง ไม่ออกอีก เอาที่แม่งสบายใจ เออ มันก็ชนะทริปเปิลได้อยู่ดี เราแก้ไม่ได้เลย อยู่ไกล เป็นเหี้ยอะไรชอบตกเกาะจัง ขาดความอบอุ่น เกมแรกก็แพ้เนี่ย อะไรวะ จี้หมวกไม่ออกเลยอะ จะเอาอะไรไปสู้ เจอคนโหดอีก มา ต่อต่อ ไม่เลิกซ่า ไม่เลิกซ่า คนที่สองเลย เชี่ยมาถึงเจอ เจอคนโหดอีก อุ้ย การ์ดเอสดีกว่า หรือว่าการ์ดเอสบวก พอสู้ได้อยู่ จี้คงไม่โหดมากกับมึง อุ๊ฟ น่ารัก ออกสิบสองได้ไงวะ อย่าพาตกหลุมนะ คู่ขี้ยังใช้ได้น้อยๆอยู่ ไอรอนแมนลูกพ่อแต่ลูกเต๋าเขาโหดนะ แล้วก็แบ็กการ์ด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้จี้ของ เมื่อตกเมืองตัวเองน่าจะเพิ่มคูณสอง อ้าวบ้านเราไปแล้ว ออกเจ็ดได้ไงวะ เดินมั่วมากเลย เดิน เดินโคตรพ่อจะมั่ว สิบด้วยกัน อย่าออกเก้านะ แปด ไม่กล้าสร้างสามหลังเลย เดี๋ยวเป็นแบบเมื่อกี้อีก แบ็กกราฟไปแล้ว โอเค หามุมดีๆก่อน เออ เอาลายก็ได้วะ เอาลาย เอาลายน่าจะง่ายดี อย่าเอาแลนด์มาร์กนะ สองห้า สามห้า เออ ออกสาม สองหลังพอสองหลัง ไม่เสี่ยง ไม่เสี่ยง ไม่กล้าเสี่ยงแหละ สามหลังที่ไรแพ้ตลอด มา สอง หมวก หมวกไม่ออกอีกแล้ว ห้า ไม่ออกอีกจี้ หก ถอยสดเอาด้วยกัน เออ นั่นแหละ แลนด์มาร์ค เปิดเสียงเกมดีกว่าไหม ไม่ค่อยมีเสียงเกมมันเบาๆแปลกๆ เอาสิบเลยแล้วกัน เออ สวย อุ้ยเขาได้คู่แล้ว ถ้าสองอีกนี่ลำบากเลยเนี่ย หรือไม่ก็เก้าเนี่ย นั่นไง สองร้อยเจ็ดสิบห้า อู้แพงว่ะ ซื้อไม่ได้สักเมืองเลย ต้องใช้ skill เลนะแล้วครับ มาทำไม โอ้นะลูก อย่าห้านะ เออ มานี่ เชี่ย ไม่ออกเหรอวะ skill เลนะ เฮ้ย แล้วก็เจ็ด เออ เก้าก็ยังดี อย่างน้อยก็ไม่ให้เมืองจบก็พอ สิบสอง เออ ออกแล้วหมวก กูซื้อไหวไหมเนี่ย สอง ไม่ออก นางฟ้าก็ได้วะ เก้า เฮียเอ้ย หน้าปี สิบดึงแลนด์มาร์ค เอาเก้าทีกัน โอ้ย ซื้อไม่ไหว มันไม่มี โอ้ย โดนอีกแล้ว หนึ่งสอง เอ้ย ได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง หมวก หมวก ไม่ออก ไม่ซื้อดีกว่าเปลืองตังค์ หาทางชนะไม่ได้ เดี๋ยวพาพยายามพาเขาตกแลนด์มาร์คดีกว่า สิบสองนี่ชอบออกเก้าอยู่ ไม่ออกก็ดีแล้ว คู่ขี้หมดแล้วอะ เสียเปรียบตรงนี้แหละ คู่ขี้เราน้อย โอ้ย ดีนะเมืองตัวเอง เออ เอาเงินมาให้ คนไทยใจดี โอ้ พาแลนด์มาร์คตัวเอง เออ นี่แหละ ไม่ต้องบง ไม่ต้องบินกันแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าซองบินเราออกอะ เออว่ะ ถ้าซองเราออกขึ้นมา คาดไม่ถึงอะกู มันไม่มีซองบินไม่ใช่เหรอวะ ตกสิบไหม อุ้ย มาแล้วครับ เอาแล้ว บรรลัยแล้ว สิบเอ็ด ไปแค่เนี้ย กูแพ้ไก่จริงว่ะ กากถึงขนาดสู้ไก่ไม่ได้ คนเล่นกากเอง โอ้ เอาวะซื้อก็ซื้อ หกแปด เออ ออกหกก็ยังดี อย่าออกนะซอง ดวงเขามาดีครับ สิบสองกูออกสิบชิบหายเลย อย่าออกสิบนะ เออ ออกแปดก็ยังดี วิชนะเกาะได้นี่หว่า กูรู้งี้กูซื้อเกาะก็ดีแหละ ไม่น่าพลาด สิบเอ็ด สิบเอ็ดก่อน โอ้โห ตกห้าได้ไงวะ เอาไงดีเนี่ย เฮ้ย เอาละ นางฟ้าขาดไหม ไม่เว้ย ไม่ยอมเสีย ไม่เสียเราก็ได้เงิน คิดอะไรมาก ไปเอาแลนด์มาร์กก่อนดีกว่า เฮ้ย ลำบากว่ะ สองรอบนี้
ใช้เวลาถ่ายนานไหมลูก
ไม่ครับ
ปริ้นแป๊บเดียวไม่ตอนเช้าทันใช่ไหมลูกตอนหนูไปอาบน้ำ
ครับ ครับ
หนูต้องรีบมานะลูกเดี๋ยวพ่อไปไม่ทัน นัดเช้าเลย ก็ยังหาไม่เจอสำเนา
โอ้ สองสี่หกแปด ทำไมต้องได้หกวะ ไอ้ ระบบแม่งล็อกแน่ๆเลย แม่งมีตั้งสามเมือง เสือกออกหก เหี้ย แพ้แม้กระทั่งไก่อะ ที่อะไรวะ อ๋อ เพิ่มคูณสอง ตกใจ สาม อย่าสี่นะ แปดซื้อไม่ไหว เอ้ย ได้อยู่ปะ เออ ได้อยู่ ก็ยังดี อย่าเด้อ แปดร้อย น่าจะได้ติดทั้งสองเมือง เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ สิบสองกับเก้า สิบสองก่อนไหมวะ สิบสองกับสิบสองวะ ไม่ออก ออกแปด สองเออ มากับเขามั่ง โอ้ เกือบแพ้ เกือบแพ้ไก่ อนาถเลย ซื้อได้พอ เออ ซื้อเมืองนี้ดีกว่า ถูกกว่า โอ้ เกือบแพ้ไก่อะกู หนักนะเนี่ยเกมนี้ สองเกม สองเกมแต่หนักมากอะ คือแบบเจอไก่ยังเกือบแพ้อะ พระเจ้าช่วย หัวร้อนเลย พระเจ้า เล่นไหวไหมเนี่ย เอาต่อต่อ ดูของรางวัลสิ แม่งยากมากอะ โคตรยาก ไม่คิดว่าแผนที่นี้มันจะเจอคนโหด เมื่อเมื่อกี้เจอไก่ยังเกือบแพ้ ประสบการณ์เลย โอ้โห เจอดาร์กเลยนะอีกแล้ว อะไรวะ เจอไก่ยังแพ้เลย แล้วเจอการ์ดอีกจะไม่แพ้หรอวะ โอ้โห จี้ แสบตาอุด มา เอา สู้ก็สู้ เก้าด้วยกัน เมอร์คูณสอง แม่งออกห้าเลย ตา วันนี้เป็นวันที่เลนะเดินห่วยแตกมาก ขนาดการ์ดโหดยังไปเลย ขนาดจี้โหดยังไป หมวกซุปเปอร์ซะด้วย อย่าเจ็ดนะ เออ แปดอดีแล้ว ชนะ triple เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวจะสร้างแค่สองหลังพอ มี black card ปะเนี่ย มีซองด้วย เบื่อ เบื่อคนมีซองมาก สี่นะลูก เออ หกก็ยังดี นะโมนะพุทธไม่ออก สวยนะ สิบสาม โอ้แม่ง เอาวะ เดี๋ยวกลับมาสร้างอะไรมา เออ ได้อยู่ กลับมาสร้างอะไรมาก่อน อย่าเบิ้ลก็มา เออ ไม่เบิ้ลมาก็ดีแหละ กลับไปสร้างอะไรมาก่อน ไม่ประมาท รอบนี้เอาจริงแหละ เมื่อกี้ติดเล่นมากเลย โอ้ มาตัดแล้วครับ อย่าออกนะ ซองออกอีกแล้ว เกลียดมากเลยซองบิน อู้สามหลังซะด้วย ไม่มีทางเลือกครับ สิบสองไปอย่างเดียวเลย ยาวๆเลยครับ เอ๊ะกดผิด ลาก่อย สามารถทิ้งเพื่อออกเออนั่นแหละ อย่างน้อยก็ได้แลนด์มาร์คคืนมา ถึงเขาจะกลับมาเอาแลนด์มาร์คก็เอาเถอะ ผมได้แลนด์มาร์คใหม่อ่ะขอกลับมาสร้างจุดสตาร์ท ความคิดดี สิบทำไมวะ สองหลังก็ได้ ทอยเบิลใช่ไหมเนี่ยนั่นไงกูว่าแล้วแลนด์มาร์คกูอีก เอา ยื่นหูยื่นแมวครับได้หนึ่งเสียหนึ่ง คุ้มคุ้ม แลนด์มาร์คเราแพงกว่าเยอะเลย เขาจะเล่นเกาะอีกปะเนี่ย เจ็ด นั่นไงว่าแล้วมันก็ขอเจ็ดจริงๆเลย สี่ ทอยสี่เหี้ยออกสิบว่ะ โอ้ไปทำไม คือแบบตานี้หนักมากเลยเนี่ย พอพอพอแค่นี้ก็จะล่มจมอยู่แล้ว ตานี้แบบโอ้สุดไม่ไม่มีคำอธิบายใดๆมึงจะมาเจ็ดกับอะไรสิบสอง อย่านั่นไงเอาอีกแก กูต้องสิบสองอย่างเดียวเลยใช่ไหม อู้เกาะสุดท้ายนี่ว่า โมเฮียหมวกไม่ออกเออเรื่องแม่ง ทอยสี่ไม่หวังเลย ห้าแน่ๆเลย กูว่าแล้วไอ้สัตว์เอ้ย พ่อตายเลยไอ้สัตว์ เอาเถอะมึงชนะกูเถอะ ขวยหน้าปิ หัวร้อนจริงนะเหี้ยแม่เย็ด ขวย ฉุนแล้วเนี่ย กูขี้เหี้ยหมดไวชิบหายเลย โอ้ย ไม่อยากเล่นแล้วว่ะเซ็ง เออเอาไงดีวะ จะไปหาหมวกดีๆมาใส่แล้วหมวกหา A บวกแม่งไม่เคยออกให้กูเลย เซ็งชิบหาย มามาอีกสองรอบ แพ้รัวๆวันนี้อะไรก็ไม่รู้ เอาไปต่อห้อง สอง เอ็ม พอกัน เออแป๊บนึง งั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยกันนะครับ หัวร้อนแล้ว เซ็ง